สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC เฮ้ยเฮ้ยเป็นอย่างขั้นตา <laughs> มือหน่อยๆ <laughs> มือหน่อยๆเกาตาพี่น้อง ใส่ตาเป็นอย่างให้แม่เบิ่งเบิ่ง ฮะเป็นอย่างจังเด็กเกาตา มันจะง่วงนะคะ สาวอุ่มก็สิง่วงแล้วค่ะพี่น้อง ยืนสะลึมสะลืออยู่ เป็นจังใดเนาะ อายนะคะ อายบังเสาแล้ว หันหน้าบังเสาแล้ว ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็น น้องคำคูณนะคะ นอนหลินเด็กหน่อย ส่วนนี่ก็เป็นพี่ปีนะคะ พี่ปีใหม่ หยัง ฮะ ถามหยังถามพี่ปี หวัดดีจ้าเร็วจ้าก่อนสาวอุ้มจ้าเป็นบ่เนี่ย ฮะ จ้าเร็ว จ้า
ตาเพิ่นเนี่ยจะหมอยแม่นสิดับอยากนอน
อยากนอน <laughs> ตาหน่อยๆอยากนอนแล้วพี่น้องเอ้ย
อิ่มแล้วน้ำตาอยู่
ฮะ ตาอยากนอน
นอนหมูเจ้าพยางอยู่มันเศร้าอยู่เนี่ย
นี่นี่นี่บันทายมาแล้วบันทายมาแล้ว อันนั้นพี่กับน้องก็หยอกกันอยู่ทั้งผุนค่ะ พี่เลิศรัก กับน้องดาว ดูท่ากินหญ้านะคะ เสียบหลาย ยำบ้วยๆอยู่นี่ แน่ ฮะไอ้หยัง ไอ้หยังเด็กหน่อย เฮ้ย ดูท่ากินนะคะ อร่อยมากเลยเป็นตาแสบ แก้มกับป่องๆยำจั่วจั่วอยู่เด็กหน่อย
คุณดาวระบายไป
เบิ้งพี่น้อง สิผูกไข่ลึงแล้ว สาวสายกินนะคะ กินอย่างเดียว มื่อนี้ท้องคือบ่มา ปกติสิแล่นน้ำกลน อยู่กับพี่ป้ายติ โอ้ย พี่ปียืนหาวแล้ว เอ้ยเมื่อคืนบ่ได้นอนติหนีเที่ยวติ ฮะ
พานอนแต่เว้นอยู่หมด
โอ้ยเป็นหยังจังยืนหาว เบิ่งเอามือจุกปากแล้วเด็กหน่อย
ตะวันอ่อนแล้ว
อยากนอน อารมณ์ดีนะคะ กินหญ้าแล้วก็ กระพือหือ อารมณ์ดี แม่นบ่ เพิ่น โอ้ยลูกสาวอยากนอนละพุ่น <laughs> พี่ตียืนหาว เด็กๆได้อยู่ด้วยกันก็ คึกคืนนะคะ สนุกสนานค่ะ เด็กน้อย ได้อยู่น้ำกัน กินดีนะคะ หญ้านี่ หญ้ากินนารีสาวอุ้มกินดีค่ะ <laughs> โอ้ย เบิ่งท่ากินพี่น้องเป็นตาแซ่บให้ คำหนึ่งก็ได้ ยัดเข้าปากมืด นี่นะคะพ่ออุดนะคะ วันๆไม่ได้ทำอะไรนะคะ ดูคลิปลูกสาว <laughs> เพราะเป็นยอดวิวนี่ขึ้นย้อนพ่อเปิดดู <laughs> เฮ้ยเฮ้ย วันนี้ก็มาอยู่บ้านน้องดาวค่ะ ถ้าเป็นวัน อังคาร แล้วก็วัน พฤหัสก็จะไปบ้านพี่บัวค่ะ ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ